สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกองทุน ETF ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ VEU
สวัสดีค่ะ
ข้อมูลที่เราดูกันมานี่ก็มาจากหลายที่เลยนะครับ ทั้ง Vanguard เอง StockSpot Yahoo Finance Morningstar ETF Database แล้วก็ Schwab ด้วย ก็เรียกว่าค่อนข้างครบเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ก็ครบถ้วนดีค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาเจาะลึกข้อมูลพวกนี้กัน มาดูกันให้ชัดๆเลยว่า VEU มันคืออะไรกันแน่ เขาลงทุนยังไง มีอะไรดีหรือมีอะไรต้องระวังบ้าง
ครับ แล้วเหมาะกับใครโดยเฉพาะคนที่แบบว่าอยากกระจายการลงทุนไปนอกอเมริกานะ
ใช่เลยค่ะ กลุ่มนั้นน่าจะสนใจเป็นพิเศษ
โอเค งั้นเริ่มเลยครับ VEU จริง ๆ แล้วมันคืออะไรครับ แบบสั้น
VEU เนี่ยนะคะ เป็นกองทุน ETF ของ Vanguard
ๆ ครับ
เขาจะลงทุนในหุ้นทั่วโลกเลย แต่ว่ามีข้อยกเว้นนิดนึงคือไม่รวมหุ้นอเมริกานะคะ
อ๋อโอเค ไม่เอาอเมริกา
ใช่ค่ะ ตัวกองทุนก็จะอิงกับดัชนี FTSE All World ex-US Index นะคะ ซึ่งก็จะรวมหุ้นจากทั้งประเทศพัฒนาแล้วอย่างยุโรป ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย แล้วก็มีจากตลาดเกิดใหม่ด้วย จีน ไต้หวัน บราซิล อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนมีกองเดียวก็ได้หุ้นทั่วโลกยกเว้นอเมริกาไปเลย แล้วกลยุทธ์การลงทุนเหรอครับ เขาเลือกหุ้นยังไง หน้าตาพอร์ตข้างในเป็นแบบไหนครับ
กลยุทธ์หลักๆ เขาเป็น passive ค่ะ คือไม่ได้พยายามเลือกหุ้นเพื่อจะเอาชนะตลาดอะไร
อืม ครับ
แต่จะลงทุนตามดัชนีเลย โดยให้น้ำหนักตามขนาดมูลค่าตลาดของหุ้นหรือ market cap weighted นะคะ
ครับผม
ที่น่าสนใจคือมันไม่ได้มีแค่หุ้นใหญ่อย่างเดียวนะคะ คือเขากระจายไปถึงหุ้นขนาดกลาง ขนาดเล็กที่อยู่นอกสหรัฐด้วย
โห
ทำให้จำนวนหุ้นในพอร์ตเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ ประมาณ3,800 ถึง 3,900 ตัวได้
โห กระจายเยอะมากจริง ๆ ครับ พอจะยกตัวอย่างหุ้นเด่น ๆ ที่มักจะอยู่ในพอร์ตให้เห็นภาพชัดขึ้นหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ก็จะมีชื่อที่คุ้นๆกันอยู่แล้วอย่าง TSMC ที่ทำชิปไต้หวันนะคะ
อ๋อครับ
หรือ ASML ที่เนเธอร์แลนด์ที่ทำเครื่องจักรผลิตชิป Novo Nordisk บริษัทยาเดนมาร์ก Nestle อาหารจากสวิส หรือ Toyota ญี่ปุ่น อะไรประมาณนี้ค่ะ
คุ้นเคยดีครับ
แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าสัดส่วนหรือว่ารายชื่อหุ้นพวกนี้เนี่ย มันก็อาจจะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ ตามตลาดตามรอบการปรับพอร์ตนะคะ
ครับผม เข้าใจครับ ทีนี้มาดูเรื่องผลตอบแทนกันบ้าง จากข้อมูลที่เรามีช่วงปี 2025 เนี่ย ดูดีเลยนะครับ YTD ก็บวกประมาณ 28-29%ได้ รอบปีหนึ่งก็แถวๆ 21-24%
ใช่ค่ะ ช่วงนั้น performance ดีทีเดียว
ตัวเลขอาจจะต่างกันนิดหน่อยตามแหล่งข้อมูล แต่ก็ประมาณนี้ แล้วเรื่องปันผลล่ะครับ
เรื่องปันผลนะคะ ข้อมูลตัวอย่างที่เราเห็นก็ชี้ว่าอัตราปันผลตอบแทนย้อนหลัง 12 เดือน หรือ TTM อะค่ะ อยู่ที่ราวๆ 3.0%
อ๋อ ประมาณ 3%
ค่ะ แต่ตัวเลขนี้มันก็ขยับได้ตลอดนะคะ ขึ้นกับราคาหุ้นแล้วก็ปันผลที่บริษัทจ่ายจริง ที่สำคัญคือ VEU เขาจ่ายปันผลออกมาให้เรานะคะ เป็นแบบ distributing ค่ะ
ครับผม และจุดเด่นที่ผมว่าดึงดูดมาก ๆ เลยคือ ค่าธรรมเนียมต่ำมาก แค่ 0.04%ต่อปีเอง
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นจุดแข็งแบบว่าเป็นลายเซ็นของ Vanguard เขาเลยล่ะค่ะ ค่าธรรมเนียมจัดการหรือ expense ratio ที่ต่ำขนาดนี้เนี่ย มันเลยน่าสนใจมากที่จะใช้เป็นกองทุนหลักหรือ core holding สำหรับส่วนลงทุนต่างประเทศยาวๆไปเลย
อืม จริงด้วยครับ
แล้วด้วยขนาดกองทุนหรือ AUM ที่ใหญ่มากๆ อย่างข้อมูลที่เราเห็นก็ประมาณ 74 พันล้านดอลลาร์สหรัฐอะค่ะ
ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ทำให้สภาพคล่องสูงมาก ซื้อขายในตลาดได้ง่ายไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลย
ครับ แน่นอนว่าลงทุนต่างประเทศความเสี่ยงก็มีนะครับ VEU นี้มีประเด็นไหนที่นักลงทุนควรจะใส่ใจเป็นพิเศษบ้างครับ
มีหลายอย่างที่ต้องดูเหมือนกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน FX risk นะคะ
ครับผม
คือถ้าเราไม่ได้ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นหลักเนี่ย มูลค่าเงินลงทุนเราก็อาจจะเปลี่ยนไปได้เวลาแปลงกลับเป็นเงินบาท ถ้าค่าเงินมันผันผวน
อ่าฮะ
อย่างที่สองก็คือความเสี่ยงของประเทศหรือภูมิภาคที่กองทุนไปลงทุน การเมืองกฎระเบียบอะไรพวกนี้ก็อาจจะมีผลกระทบได้
ครับ
อย่างที่ 3 ก็คือตัวความผันผวนของตลาดหุ้นนอกสหรัฐเอง ซึ่งบางช่วงก็อาจจะเหวี่ยงแรงกว่า หรืออาจจะน้อยกว่าตลาดอเมริกาก็ได้ แล้วก็สุดท้ายนะคะพอเป็น passive fund มันก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ชนะดัชนีอ้างอิงอยู่แล้วค่ะ
ฟังดูแล้วกองนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนกลุ่มหนึ่งเป็นพิเศษเลยนะครับ แล้วใครบ้างที่อาจจะต้องมองหาตัวเลือกอื่นแทน
VEU เนี่ยเหมาะมากค่ะสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้เครื่องมือชิ้นเดียวที่พาไปลงทุนตลาดหุ้นทั่วโลก นอกอเมริกาแบบง่ายๆ ครบๆเลย
ครับ
ต้องการกระจายความเสี่ยงไม่ต้องมานั่งเลือกหุ้นเอง แล้วก็ชอบของถูกคือค่าธรรมเนียมต่ำสภาพคล่องดี อันเนี้ยเหมาะเลย
แต่ถ้าใครที่อยากได้ปันผลสูงๆ เยอะๆ หรืออยากลงทุนแบบเลือกหุ้นเองเป็น Active หรืออยากจะเน้นแค่บางประเทศบางโซนเป็นพิเศษครับ
หรืออาจจะยังไม่ค่อยสบายใจกับความผันผวนของตลาดต่างประเทศ หรือเรื่องค่าเงินเท่าไหร่ กองนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายค่ะ
แล้วเรื่องความน่าเชื่อถือของ Vanguard เอง ก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้สบายใจได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก Vanguard เขาเป็นบริษัทจัดการลงทุนที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ได้รับการยอมรับทั่วโลกเลยนะคะ เรื่องความโปร่งใส ค่าธรรมเนียมต่ำ การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะกองทุน Passive แบบนี้เนี่ยยิ่งสำคัญเลยค่ะ ที่จะต้องตามดัชนีให้เป๊ะที่สุด โดยมีค่าใช้จ่ายน้อยๆ
ครับผม สรุปก็คือ VEU นี่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากจริง ๆ นะครับสำหรับใครที่อยากกระจายการลงทุนไปตลาดนอกอเมริกา จุดเด่นคือมันกว้างมาก ครอบคลุม แล้วก็ต้นทุนต่ำจริง
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งก็นำมาถึงคำถามปิดท้ายที่น่าสนใจนะคะสำหรับนักลงทุนทุกคนเลย
ๆ ครับ
คือในยุคนี้ที่ดูเหมือนว่าตลาดหุ้นอเมริกาจะมีบทบาทเยอะมากจริง ๆ นะคะ การตัดสินใจว่าเราจะแบ่งเงินลงทุนระหว่างในอเมริกากับนอกอเมริกา อย่างเช่นผ่าน VEU เนี่ย สัดส่วนควรจะเป็นเท่าไหร่ดี
อ่า นี่น่าคิดเลยครับ
ใช่ค่ะ การหาจุดสมดุลที่มันพอดีกับเป้าหมายเรากับความเสี่ยงที่เราโอเคเนี่ย อันนี้เป็นโจทย์สำคัญเลย ที่น่าจะลองเอาไปคิดต่อกันดู เพื่อวางแผนลงทุนให้เหมาะกับตัวเองที่สุดค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับสำหรับให้นักลงทุนนำกลับไปคิดเป็นการบ้าน ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ